One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับผม พบกับผมช่อง YouTube mos style ครับ สไตล์ มื้อนี้เนาะ สิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะครับ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ขิดนะครับ ครับ ไปเบิ่งกันเลย รับชมรับฟังกันเลยครับ ว่ามีหยังแหน่ โอเคครับ
Okay.
What? What the fuck?
อุปกรณ์ที่จะเตรียมครับ เครื่องเตรียม อันนี้ก็คือเตรียมมีครก มีสาก มีช้อนครับ เตรียมไว้ครับ มีตะหลิวเนาะ มีตะหลิว เขาเอิ้นตะหลิวเนาะ เตรียมไว้ แล้วก็เครื่องปรุง ก็มีชูรสครับ ชูรส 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 ต้นหอม ต้นหอมผักชีครับ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักแป้นนะครับ ผักแป้น ผักแป้น หั่น นี่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว แล้วก็มีเมล็ดงาครับ เมล็ดงา งาขาวครับ งาขาว อันนี้ก็มีหอมหัวแดงจี่ แล้วก็พริกจี่ครับ หอมหัวแดงจี่ แล้วก็พริกจี่ แล้วก็พริกเผานั่นแหละ พริกเผากับหอมเผา แล้วก็มีหน่อไม้ส้มต้มครับ หน่อไม้ส้มต้ม หน่อไม้ส้มต้ม ครับผม เครื่องปรุงนี่ก็มีน้ำปลา น้ำปลา แล้วก็ปลาร้าครับ น้ำปลาแล้วก็ปลาร้า ปลาร้ากับปลาแดกกันนะครับ ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ปลาร้า ปลาแดก ปลาร้าคือปลาแดกกันนะครับเนาะ โอเค แล้วมาวิธีทำเนี่ย วิธีเฮ็ดได้เลยครับผม โอเคครับ นี่ครับ วิธีการตำ วิธีการเฮ็ดครับ เริ่มแรกก็ใส่หอมหัวแดงก่อนนะครับ หอมหัวแดง หอมหัวแดง ตำครับ แล้วก็พริกใส่ลงไปเลยครับ พริก พริก พริกจี่ พริกเผา แล้วก็มาตำ ตำ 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 ตำพริกให้เข้าให้ละเอียดก่อนนะครับ เอาไว้ก่อนก็ได้ ตำพริกก่อน วิธีตำครับ วิธีตำ วิธีตำ วิธีตำเนาะ แล้วก็หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้ม ใส่ลงไปครับ ช้อนคนนิดนึงครับ ให้พริกเข้ากันครับ แล้วก็เครื่องปรุงเนาะ แล้วผงชูรสลงไป โอเค แล้วก็อันนี้เม็ด อันนี้งาขาว คันไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ นี่บ่ใส่ก็ได้ นี่ข้าวคั่วเนาะ เทลงไป หอมๆ เลย หอมๆ เทลงไป เทลงหอม แล้วก็ตำก่อน ตำก่อน ตำก่อนครับ โอเค ตำก่อน แล้วก็ปรุงน้ำปลาครับ น้ำปลาใส่ไป ใส่หลายแซ่บหลาย ระวังเค็มนะ ระวังเค็มนะครับ ใส่ไปพี่น้องเอ้ย ไผมักคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะครับเนาะ วิธีเฮ็ด ไผมักคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะครับ ปลาแดก ปลาแดกก็ใส่ไปนิดหน่อย เดี๋ยวมันเค็ม ก็กะประมาณเบิ่งเนาะ ใส่ไปนิดหน่อย เขาเอิ้นว่าซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้ม นี่ก็ใส่หัวหอมเลย ก็ใส่หอม ใส่หอม แล้วก็ผักชี ต้นหอมกับผักชี ใส่ทั้งเบิดนี่แหละครับ มันได้มันหอม แล้วใส่ผักแป้นครับ นี่ใส่ลงไป ใส่ผักแป้น สิเป็นตาแซ่บครับ แซ่บ มันก็แซ่บอยู่ดอก เดี๋ยวแซ่บนะ เอาละ ช้อนคนครับ บ่ต้องตำแล้วครับ น้ำซีเละ เอาช้อนคนลงไป ต้นหอม โอ้ ได้กลิ่นหอมแล้วบัดนี้ แซ่บ แซ่บหลาย นัวหลาย ใครมากินก็ขอกดติดตามช่องด้วยนะครับ Mos style mos style ช่อง YouTube mos style ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับพี่น้อง พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องแฟนคลับทั้งหลาย FC ทั้งหลาย ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยฮะ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาครับ ประมาณนี้หน้าตา โอเค ก็ขอจบคลิปการทำซุปหน่อไม้เท่านี้ครับ โอเคครับ